ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ ThruNite นะครับ รุ่น TN12 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำเสียมานะครับก็ทำการซ่อมให้เรียบร้อยนะครับกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับก็ ตัวนี้ driver ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับก็กลับมายังพอซ่อมได้นะครับ ก็ไม่ช็อตมากโหมดไม่หายนะครับโหมดการทำงานไม่หายก็ยังใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นะครับ ปิดไฟแฟลชด้วย เวลาปรับโหมดก็แบบนี้เลยนะครับ ต้องหมุนช่วงหัวเอานะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย นะครับ หมุนแล้วดึงเข้าดึงเข้าอย่างนี้นะครับ วันนี้เป็นวิธีการเปลี่ยนโหมดของ ไฟฉายรุ่นนี้นะครับ driver ออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จำแสงสุดท้ายที่เราเปิดด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับก็ไม่มีอะไรเสียหายมากมายนะครับก็ ซ่อมกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ มี4ระดับแสง 3 4มี4ระดับแสงมั้ง4หรือ5ไม่แน่ใจ นะครับ แต่น่าจะใช้งานได้ปกตินะ น่าจะ4ระดับแสงนะครับ ตัวไฟฉายยี่ห้อนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับก็เลย ไม่รู้ว่าโหมดการทำงานเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะปกติแล้วแหละนะครับ โอเคครับก็ สำหรับไฟฉายคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับก็รอเตรียมส่งคืนเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ต้องขอโทษพี่เจ้าของไฟฉายทุกๆท่านด้วยนะครับพอดีผม ไม่สบายนะครับก็เป็นไมเกรนนะครับแล้วก็เป็นกรดไหลย้อนด้วยนะครับ ก็ ต้องไปหาหมอบ่อยนะครับ งานก็ออกจะล่าช้านิดนึงนะครับเพราะว่าพอมันเป็นไมเกรนนะมันปวดหัวมากนะครับก็ จะทำงานไม่ค่อยได้ต้องนอนพักอย่างเดียวเลยนะครับ ก็งานช้าต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับผมก็พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะ ยินดีให้บริการนะครับ ก็ติดต่อมาที่ Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับ ชื่อ Pathomrat Srichawan นะครับ หรือจะติดต่อผ่านเพจก็ได้ รับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-4232399 ก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการทุกคำถามทุกคำตอบเลยนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูง by ช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ